หลายซีซั่นแล้วนะครับที่เราเห็นอดาม่า ตราโอเล่มาโลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก ส่วนตัวผมนี่ก็เริ่มตามจากตอนที่มีคลิปที่เขาเนี่ยวิ่งวัดกับฟานไดค์ ซึ่งพอตามมาดูเพราะว่าเฮ้ย นักเตะคนนี้มันดูมีของนะครับ สปีดแบบวิ่งทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่น แถมตัวก็ล่ำบึกแบบเบียดไม่ล้ม ดึงก็ไม่อยู่เพราะว่าทา baby oil เสริมพลังอีก แต่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ เขากลับเป็นเพียงนักเตะธรรมดาธรรมดาที่ดูจะเจ็บบ่อย แถมดูไม่ค่อยมีความก้าวหน้าซะอย่างนั้นนะครับ ถ้าย้อนกลับไปตอนอยู่วูฟแฮมสตันเนี่ย เขาที่จับคู่กับราอูล คิมิเนส เป็นคู่หูเปิดโหม่งที่น่ากลัวที่สุดคู่หนึ่งในตอนนั้นเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมในตอนนั้นก็มองว่าคู่นี้มันก็ดูเล่นเข้าขากันดีอ่ะ ตัวหนึ่งสูงแถมเล่นลูกกลางอากาศได้ดีโหม่งยังไงก็ถึงนะครับ อีกตัวหนึ่งถึงจะดูจบสกอร์ขาดๆเกินๆ บางทีเปิดบอลก็ไปสุดเส้นอีกฝั่งเลย แต่ก็สามารถสร้างโอกาสให้ทีมได้เรื่อยๆ จนตอนที่คิมิเนสเนี่ยมันมีอาการบาดเจ็บที่หัวนะครับ ทำให้กลายเป็นตาโอเล่เนี่ยที่เหลืออยู่ตัวคนเดียว ตอนนั้นแหละครับที่ผมเห็นถึงปัญหา คือถ้าไม่ใช่แบบคิมิเนสมากระโดดโหม่งให้เนี่ย ตาโอเล่นี่เปิดบอลได้แย่มากจริงๆนะครับ คือมันก็แย่มานานแล้วแหละ แต่คู่หูของเขามันหายไปครับ มันก็เลยดูชัดขึ้น ครั้นจะให้เขาเนี่ยวิ่งไปจบสกอร์เอง ไม่เบาไม่เบี้ยว ก็ยังตัดสินใจยิงได้ไม่ดีนะครับ คือจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันดูแย่ไปหมดเลย แต่ตอนนั้นผมก็ยังคิดนะครับว่ามันก็ยังพอมีเวลาให้มันพัฒนานะครับ มันมีทุกอย่างครบแล้วเหลือแค่เพิ่มความแม่นในการยิงกับการเปิดบอล แล้วก็ความฟิตให้วิ่งได้นานๆ เท่านี้ก็น่าจะกลายเป็นนักเตะที่น่ากลัวกว่านี้ได้เยอะเลยล่ะ แต่พอเวลาผ่านไป ยิ่งดูเขาเล่น ผมก็ยิ่งเห็นถึงปัญหาที่เพิ่มขึ้นอีก การจับบอลแรกก็ยังไม่ค่อยดี ถึงจะเลี้ยงหลบได้ แต่หลายๆครั้งก็แตะบอลยาวจะโดนแย่งไปง่ายๆก็มีให้เห็นบ่อยๆ การส่งสั้นๆบางครั้งก็มีพลาดแบบงงๆ คือจังหวะไหนที่ทีมต้องต่อบอลเพื่อทำเกมขึ้นไปเนี่ย มันจะดูติดๆขัดๆที่เขาไปหมดเลย ซึ่งเขาจะทำได้ดีก็ต่อเมื่อเป็นจังหวะสวนกลับ หรือจังหวะที่ต้องใช้ความเร็ววิ่งฉีกแนวรับอีกฝั่งเท่านั้น แต่ก็เพราะว่าเปิดบอลได้ไม่ดี จบสกอร์ก็ไม่คมอีก แม้จะมีโอกาสได้หลุดบ้าง แต่บางครั้งเขาก็ชะงัก ไม่ก็ฝืนยิงในจังหวะแปลกๆ ลูกเปิดลูกครอสนี่ยิ่งแล้วใหญ่ หวังผลได้น้อยมากนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้ทีมเสียโอกาสได้ประตูไปในหลายๆครั้งเลย แม้ว่าจะเป็นนักเตะที่สามารถทำจังหวะดวลเดี่ยวได้น่ากลัวนะครับ แต่มันก็เท่านั้นแหละครับ เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นกัน 11 คน การที่เขาเป็นคนตัดสินใจไม่ดีแล้วก็ตัดสินใจได้ช้าเนี่ย มันทำให้แม้ว่าเขาจะวิ่งหนีจากตัวประกบได้ แต่ก็มักมีเพื่อนของอีกฝั่งเนี่ยวิ่งตามลงมาแล้วก็ดักทางไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งพอถูกทำให้ต้องเลือกว่าจะเปิดหรือยิงเนี่ย เขาก็ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าจะเป็นนักเตะที่ดูหวือหวาแล้วก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจเวลาลงเล่น มีไฮไลท์ตอนใช้ความเร็วแบบบ้าพลังอยู่บ่อยๆ แต่จนแล้วจนรอดเนี่ย มันก็มีความอันตรายแค่ในจังหวะแบบนั้นเท่านั้นแหละครับ พอมาถึงจังหวะสุดท้ายเมื่อไหร่ เราแทบจะคาดหวังประตูจากเขาไม่ได้เลย ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราที่เป็นคนดูเนี่ยเห็นกันขนาดนี้นะครับโค้ชกับตัวตราโอเล่เองเนี่ยก็คงเห็นชัดกว่าพวกเราเยอะเลย ก็คงจะมีการโฟกัสการฝึกซ้อมตรงจุดอ่อน เพื่อให้กลายเป็นนักเตะที่อันตรายขึ้น ไม่ใช่นักเตะที่เล่นไม่กี่มิติแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ทำไม ผมแทบไม่เห็นความพัฒนาของเขาเลยนะครับ เปิดบอลก็ยังเลยไปอีกฝั่ง การตัดสินใจยิงก็ยังดูไม่ดี ไม่ฝืนยิงเท้าซ้าย ก็พยายามปั่นซ้ายก้อยเท้าขวา ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไปติดกองหลังอีกฝั่ง หรือไม่ก็ตรงตัวผู้รักษาประตู และอีกส่วนก็พุ่งออกหลังไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ จนมาถึงตอนนี้ครับที่ผ่านมาหลายซีซั่นแล้วนะครับ ทุกอย่างของอดาม่าตราโอเล่ยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมด้วยอาการบาดเจ็บที่มันดูจะถี่ขึ้นเรื่อยๆ คือแค่เล่นให้ครบ 90 นาทีนี่ผมว่าเขาก็เหนื่อยมากแล้วนะครับ มาเจ็บจนต้องเรียกความฟิตบ่อยๆอีกเนี่ย มันก็คงยิ่งยากขึ้นไปอีก ก็โอเคแหละครับ ทุกครั้งที่ลงสนามเนี่ยเขายังอันตรายทุกครั้ง จังหวะวิ่งฉีกหนีไคลวอลเกอร์ดื้อๆก็ยังเป็นภาพติดตาของผมจนทุกวันนี้ แต่ท้ายที่สุดครับ มันก็มาจบกับคำตอบเดิมที่ว่ายิงไม่ดี เปิดห่วย ทั้งๆที่นักเตะแบบนี้เนี่ย ถ้าอย่างน้อยขอแค่จบสกอร์ให้ฉลาด ก็น่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้มากเลยนะครับ แต่มันก็ยังไม่เคยเกิดขึ้น ซึ่งผมว่ามันน่าเสียดายนะครับ ที่นักเตะที่ดูมีความสามารถขนาดนี้ ในวัยของเขาที่ใกล้จะ 30 แล้ว เขาแทบไม่เกิดการพัฒนาอะไรขึ้นเลยนะครับ